อย่าระวัง
เฮ้ยมันเหมือนแมงมุมเลยอ่ะมันเฮ้ยน่ากลัว
ไม่ใช่ มันคือ ยูตัวใหญ่มากพี่ สวัสดีค่ะตะกี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ ไม่ได้ไลฟ์ไปนานมากมาก ไม่มีเรียนหรอ จริงๆแล้วเรียนออนไลน์วันนี้ แต่ว่า <laughs> เหมือนกับว่ามันเป็นวันแรกใช่ไหม แล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไร เขายังไม่เริ่มค่ะ <laughs> ใช่ ทำไมมันร้อนๆก็คือว่า นอนตัวเองก็แบบนอนเตียงริมสุดใช่ไหม แต่ว่า จริงๆแล้วก็เป็นคนที่น่าจะค่อนข้างขี้ร้อนอยู่ แต่ก็นอนเตียงใต้แอร์ <laughs> แล้วเวลาเปิดแอร์เย็นๆ ลมมันก็จะพัดไปตรงคนอื่น แล้วคนอื่นก็จะบ่นว่าหนาวมาก มามิงต้องปอกชูแพมเยอะๆนะ เป็นห่วงน้องไม่ติดเสียง ไม่ต้องห่วงนะคะ ปอกแชมพูเรียบร้อย อยู่กับแชมพูตลอดนะคะ ก็ให้กำลังใจน้อง คิดถึงมามิงทุกวันเลยจ้า ยิ่งดูรีแอคซิงสองยิ่งเอ็นดูอ๋อ รีแอคซิงสอง คือจะบอกว่า คือก่อน คือแบบว่าพี่นะเขาก็บอกใช่ไหมวันนั้นว่าแบบจะมีประกาศใช่ไหม แต่ก็ไม่รู้ว่าประกาศอะไร แล้วก็มีเดาๆกันว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่า แบบซิงสองหรือเปล่า แต่ก็แบบ เฮ้ย อาจจะยังไม่ใช่หรือเปล่า เขาจะประกาศที่อย่างนี้ตรงนี้เลยเหรออะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแบบ ซิงสองจริงๆ ก็เลยแบบว่าช็อกนะคะ แล้วก็เห็นคนตลก <laughs> อันนึงตลกมากเลยอ่ะ ที่เขาแบบว่า ที่เขาแคปรูปมามิงตอนที่ทำอย่างเงี้ย แบบ เหมือนมีหมานั่นนะ Hi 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 เขินอะ มามิงดูใส่ใจน้องๆมากเลยชอบแบบ ก็ เราก็เข้าใจเขานะว่าแบบ คือก็ เห็นใจอ่ะ แบบ ก็อยากให้เขาได้ติดซิม ด้วยบ้าง ปกติไม่ค่อยเห็นมามิงร้องไห้ทำให้อยากโอโอเลยนะ อ๋อ <laughs> ใช่ค่ะ จริงๆ จริงๆอ่ะ จริงๆเป็นคน ค่อนข้างร้องไห้ง่ายอยู่นะ แต่เหมือนแบบ <laughs> เหมือนแบบตอนพวกเซนไปจะไม่ค่อยร้องใช่ไหมเพราะว่าเหมือนแบบเราฮึบอะ เราฮึบ <laughs> เราฮึบเราไม่อยากร้องออกเซนไปแต่ว่า คือแบบว่า คือตอนนี้ มันไม่ฮึบแล้วอะค่ะมัน ยิ่งแบบเห็น น้องๆอะไรเงี้ยร้องไห้ก็ยิ่งแบบ มันก็ยิ่งแบบ เพราะเราแบบเหมือนเราก็เห็น แบบที่เขาพยายามมาที่เขาพัฒนาที่เขาแบบอย่างแชมพูเนี่ย แบบพัฒนาชัดเจนมากแบบว่าคือเต้นดีขึ้นมากๆเลยแบบคือรู้เลยเพราะว่าแบบเมื่อก่อนตั้งแต่แรกอะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกเลยแบบ เห็นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ แบบคือนอนห้องเดียวกันใช่ไหมแล้วมันก็จะที่เหมือนเคยเล่าให้ฟังว่ามันจะมีแบบส่งการบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบเต้นอัดส่งด้วยกันอย่างเงี้ยก็คือรู้เลยว่า ไม่ได้เลยเราด้วย <laughs> สองคน แบบเต้นกันไม่ได้เลยจนมาแบบถึงตอนนี้แบบแชมพูสุดยอดมากคือแบบทุกคนก็แบบ เห็นว่าแบบน้องพัฒนามา เยอะมากจริงๆแบบรู้สึก ภูมิใจมากแบบบางแบบ มันมีอยู่ตอนนึงแบบมองแล้วเราก็แบบรู้สึกภูมิใจมากเหมือน <laughs> เป็นแม่อะ <laughs> ยูนิตไก่อ่อนตอนนั้นใช่ก็คือเต้นแบบ ไม่รู้จักเลยว่าต้องล็อกแขนหรือว่าล็อกท่าอะไรไม่รู้จักเลยค่ะ ก็คือมาจาก ศูนย์จริงๆ
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์ อยู่เมืองชนจะกลับเมืองนนท์นะพออยู่เมืองนนท์ก็จะกลับเมืองชนนะ ปัดโท ปัดโทคิดถึงเมืองนนท์